พบกับ Kuku dcsolar แอร์วันนี้เซลล์ปักจะมาตอบคำถามลูกค้าท่านนี้นะครับ ว่าในเวลากลางวันเกิดไฟดับสามารถใช้แอร์ได้อยู่หรือไม่นะครับ ไปดูกัน อันนี้จะเป็นหน้าจอแอร์นะครับ ที่โชว์ให้เห็นว่าเราเปิดทั้งไฟบ้านแล้วก็ตัว solarcell นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูทางแอปพลิเคชันว่าตอนนี้เราใช้ไฟบ้านอยู่จริงๆ อันนี้นะครับจะเห็นได้เลยซ้ายมือจะเป็น PV Solar ส่วน AC นะครับก็จะเป็นไฟบ้าน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันโดยที่ว่าไฟดับนะครับจำลองโดยปิดเบรกเกอร์ลง นะครับ อันนี้เราจะปิดเบรกเกอร์ลง แอปก็จะแสดงให้เห็นด้วยนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ display ด้วย จะเห็นว่าปลั๊กอันนี้หายไป แล้วก็มาดูในแอปกันอีกที ครับก็จะเห็นได้เลยว่า AC เป็น0แล้ว แล้วก็อุณหภูมิก็ยังได้อยู่ การทำงานของแอร์ก็ไม่ได้ลดลงนะครับ สรุปไม่มีไฟบ้านใช้งานได้นะครับ สามารถดูจากแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ และใครที่กำลังมองหาแอร์ที่สามารถใช้ได้ทั้งโซล่าร์แล้วก็ไฟบ้านในเครื่องเดียวกันนะครับ ก็ขอฝาก Kuku dcsolar แอร์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ